สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาพาทำแบบฝึกหัดที่ หกจุดเก้า ในเรื่องของการสร้างรูปสามเหลี่ยมตามข้อกำหนดนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาดูก่อนว่าโจทย์เนี่ยมีข้อกำหนดมาให้อะไรบ้าง มาดูข้อหนึ่งนะคะ สามเหลี่ยม แอล ยู อาร์ ที่มีด้าน อาร์ ยู ยาว เก้า เซนติเมตรนะคะ กำหนดมาให้อีกก็คือมุม แอล ยู อาร์ หรือมุม U นั่นเองมีขนาด แปดสิบ องศา และมุม แอล อาร์ ยู หรือมุม R นะคะ มีขนาด ยี่สิบห้า องศา เราก็มาทำตามข้อกำหนดนะคะ สร้างรูปสามเหลี่ยมตามข้อกำหนดเลย สิ่งแรกก็คือสร้างส่วนของเส้นตรง อาร์ ยู ให้ยาว เก้า เซนติเมตรนะคะ เราก็มาลากนะคะ เก้า เซนติเมตร เราก็ใส่ชื่อว่า R U แล้วก็ใส่ขนาดด้วยนะคะว่า เก้า เซนติเมตร จากนั้นบอกว่ามุม แอล ยู อาร์ หรือมุม U นั่นเอง มุม U ก็จะอยู่ด้านขวามือตรงนี้ แสดงว่าข้างบนจะต้องเป็น แอล ยู อาร์ นะคะ ตรงนี้นะ เราก็จะวัดขนาดให้ได้ แปดสิบ องศานะคะ ซึ่ง ศูนย์ องศาทับอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือนับเส้นข้างในนะคะ ไปเรื่อยๆจนถึง แปดสิบ องศาแล้วนักเรียนก็จุดไว้ว่านี่คือขนาด แปดสิบ องศา ทีนี้ข้อนี้ไม่ได้บอกนะคะว่า แอล ยู ยาวกี่เซน เราก็ลากไปไว้ก่อนเลยนะ เราก็ลากไว้ เรารู้ว่าตรงนี้มีขนาด แปดสิบ องศา จากนั้นเขาบอกต่อมาว่ามุม แอล อาร์ ยู หรือมุม R นั่นเอง เพราะข้างบนจะต้องเป็น L แอล อาร์ ยู มีขนาด ยี่สิบห้า องศา นักเรียนก็วัดขนาดตรงนี้นะคะ ศูนย์ องศาอยู่ด้านในด้านนอก อยู่ด้านนอก เราก็นับเส้น นับตัวเลขด้านนอกนะคะ ยี่สิบห้า องศา ยี่สิบ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็น ยี่สิบห้า องศา จากนั้นนักเรียนก็ลากไปให้ตัดเส้น แอล ยู เส้นนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้บอกขนาดมา เราก็จะใช้จุดตัดของเส้นทั้งสองเส้น แบบนี้ ดังนั้นจุดนี้จึงเป็นจุดที่มีชื่อว่าจุดตัดตรงนี้นะคะ มีชื่อว่าจุด L เราก็จะได้และ L R U ซึ่งมุม R มีขนาด ยี่สิบห้า องศานั่นเองนะคะ หรือจะให้ชัดเจน ถ้านักเรียนมีเวลาหรือมีสี ก็ลากเฉพาะสามเหลี่ยมด้านในด้วยสีอีกสีหนึ่งแบบนี้ เพิ่มสีสันความสวยงาม ไปในตัวได้เลยนะคะ ไม่ใช้สีก็ได้นะคะ คุณครูให้นักเรียนมองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ หนึ่งข้อ อ่า เราทำพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะส่งหน้านี้แหละ หน้าที่ ยี่สิบ นะคะ สำหรับนักเรียนคนใดที่ยังไม่มีอุปกรณ์ ก็ไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ ถ้านักเรียนสะดวกหรือพร้อมเมื่อไหร่ นักเรียนก็ค่อยให้คุณพ่อคุณแม่พาไปซื้ออุปกรณ์ในการสร้างนะคะ ช่วงนี้คุณครูก็เข้าใจว่าสถานการณ์แบบนี้ทำให้นักเรียนไม่สะดวกบางบ้านก็น้ำท่วมก็เข้าใจนะคะ ก็ให้ดูและรู้จักวิธีการสร้างประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ข้อที่สองนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาว แปดจุดห้า เซนติเมตร และขนาดของมุมที่ฐานรวมกันได้ เก้าสิบ องศา พร้อมกำหนดชื่อและบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม ทีนี้ตรงนี้ค่ะ ที่นักเรียนจะได้รูปแต่ละคนของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะเขาบอกว่ามุมที่ฐานรวมกันได้ เก้าสิบ องศา ซึ่งอาจจะเป็นตั้งแต่ แปดสิบเก้า กับ หนึ่ง องศา หรือ แปดสิบ องศากับ สิบ องศา ทีนี้คุณครูว่ามันเล็กเกินไปสำหรับ หนึ่ง องศาถึง สิบ องศานะคะ เราก็มาเลือกให้เหมาะสม เช่น มุมแรกคุณครูให้เป็น หกสิบ องศากับ สามสิบ องศารวมกันได้ เก้าสิบ องศานะคะ อีกมุมหนึ่งคุณครูให้เป็น ห้าสิบ องศาและก็ สี่สิบ องศา หรือ บางคนบอกว่าขอเป็น สี่สิบห้า องศาและ สี่สิบห้า องศาได้ไหมได้ค่ะ คือให้สองมุมนี้รวมกันได้ เก้าสิบ องศานะคะ นักเรียนสามารถเลือกได้เลยนะคะ ไม่ต้องตามที่คุณครูยกตัวอย่างตรงนี้ก็ได้นะคะ และข้อนี้นะคะ คุณครูจะขอเลือกเป็น สี่สิบห้า องศาและ สี่สิบห้า องศานะคะ ขั้นตอนแรกเลยให้นักเรียนลากเส้นที่เป็นฐานยาว แปดจุดห้า เซนติเมตร เราก็จะได้ฐานยาว แปดจุดห้า เซนติเมตร ซึ่งเขาไม่ได้กำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยมมาให้ ให้เรากำหนดเองนะคะ คุณครูก็ให้เป็น เอ บี ยาว แปดจุดห้า เซนติเมตร ใส่ให้ครบนะคะ และบอกว่ามุมที่ฐานรวมกันได้ เก้าสิบ เอ บี เป็นฐาน มุมที่ฐานก็ต้องเป็นมุม A และมุม B นะคะ มุมที่ฐานคุณครูเลือก สี่สิบห้า และ สี่สิบห้า องศา คุณครูก็วางไว้ที่มุม A ศูนย์อยู่ด้านนอกนะคะ นับไปให้ได้ สี่สิบห้า องศา แบบนี้ ไม่ได้บอกความยาวมา เราก็ลากให้เลยไปไว้ก่อนนะคะ มุม B คุณครูก็เลือก สี่สิบห้า องศา เพราะรวมกับมุม A แล้วจะได้ เก้าสิบ องศานั่นเอง ศูนย์อยู่ด้านในนะคะ นักเรียนนับค่ะ มาถึง สี่สิบห้า จุดไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้นลากให้ไปตัดกับเส้นแรกนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ และก็จะได้จุดนี้คือจุด C จุดตัดจุดนี้ใส่ว่าจุด C นะคะ คุณครูก็จะได้ขนาดของมุมที่ฐานตรงนี้ สี่สิบห้า องศา และตรงนี้ สี่สิบห้า องศา แล้วถามว่าชนิดของรูปสามเหลี่ยมนี้คือรูปสามเหลี่ยมชนิดใด คุณครูใส่ชื่อว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็น เป็นรูป เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะมีมุมที่ฐานเท่ากัน สองมุม หรือ หรือเรียกตามขนาดของมุมนะคะ
เราก็จะต้องมาหาขนาดของมุม C กันก่อนนะคะ ว่ามุม C นั้นมีขนาดกี่องศา ซึ่งก็มาจากมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันจะต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นั่นก็คือมุม A สี่สิบห้า บวกมุม B สี่สิบห้า และก็บวกมุม C จะต้องได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้นมุม C ของเราก็จะมีขนาด เก้าสิบ องศานะคะ และมุม เก้าสิบ องศานั้นเราเรียกว่าเป็นมุมฉาก ดังนั้นเมื่อเรามีมุมฉากหนึ่งมุม สามเหลี่ยมรูปนี้จึงเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ
สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ก็คือแบบฝึกหัด หกจุดเก้า หน้า ยี่สิบ นะคะ ให้นักเรียนทำทั้งข้อ หนึ่ง ข้อ สอง และข้อ สาม แล้วถ่ายรูปส่งใน Google Classroom นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ